สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจะพาไปดูต้นไม้ด่าง หลังบ้านกันนะครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่ครับผม ต้นไม้ด่างสีสวยมาก ซึ่งต้นไม้ต้นนี้สะดุดตาผมมากเลย สีก็จะออกด่าง เหลืองทอง กระดูกใบของเขาก็จะเป็นสีขาว ส่วนขอบใบของเขา จะเป็นสีเขียว จะมีสีเขียวเป็นจุดๆๆๆนะครับ ตามใบ แล้วก็มีลำต้น ลักษณะนี้ครับ ไม่รู้ว่าเป็นต้นเศรษฐีเรือนทองหรือเปล่าครับ ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านใดรู้จักก็ สามารถคอมเมนต์มาตอบได้นะครับ ด่างหมดทุกใบครับผม สวยมาก ดูใกล้ๆเลยครับผม นี่คือช่วงลำต้นเขา ครับ ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมา ครับ สวย มันจะด่างทุกใบนะครับ เป็นสีเหลืองทอง ใบก็ออก หนาๆขอบใบสีเขียว ตรงกลางก็จะเป็น ดูกเขานะครับ ดูกใบเขาก็จะเป็นสีขาว มีเขียวเป็นจุดๆๆๆ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรกันแน่ ต้นไม้ชนิดไหนก็ ท่านผู้ชมก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ต้นนี้สวยครับ ซึ่งจะมีอีกจุดหนึ่ง เหมือนกันครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ครับผม จุดนี้จะมีอยู่ประมาณนัก 2-3 กระถาง จุดนี้จะไม่ค่อยดูแลครับผม ส่วนมากก็จะปล่อยให้เขาเลื้อยไปเอง ใบเขาจะเหมือนกันกับต้นเมื่อกี้เนี่ย ด่างสีเดียวกัน สวยไหมครับ นี่ก็สวย นี่ก็คงจะเป็น เศรษฐีวินสัน ครับ อันนี้ก็สวยมาก ใบเขาจะเขียวสด สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องคำปอนนาน้อยชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับผม